ฮะ โอ้พิธีกรดี เพิ่นว่าจังไหนก็เฮ้อ เออ มาหอดแล้วครับพี่น้องครับนะครับ เทพธิดาดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบนึงนะครับพี่น้องครับ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำเก็บวุฒิมสามยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บมาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังห้านเหมือนฟ้า บันดาลหากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจพองยืนงงพ่อหัวหน้าวงยกเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอเสียงคุณพ่อคุณแม่ทางโคราชดังๆนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ หอบเอาความฝัน มาจบอ อยู่หลังหานเหมือนฟ้ามันงานอาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองในบ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่ขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลงเท้าให้ใจเชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาลัง หัน เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะแม่ค่ะ ไปสาธุว่าสั้น
มาแล้ว
พิธีกรค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ลูก <laughs> อาเสียงปรบมือต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งกันอีกสักครั้งนะคะ
อยู่ไหนอ่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสาวน้อยของเราสวัสดีปีใหม่ด้วยเพราะเรายังไม่ได้เจอกันเลย
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่หลังปีใหม่มานี่
ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ปีที่แล้วเราเจอกันอยู่นะ
ใช่ ปีที่แล้วเจออยู่ก็เลยมาเจอปีใหม่
มาเจอกันต่อนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างเดินทางมาพบเจอกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพิมายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ให้การตอบรับดีคือเก่าค่ะ มาย่ำไหนกะอบอุ่นคือเก่าค่ะ
นี่น่ารักที่สุดเลย และที่สำคัญค่ะ อย่างที่เบนได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเราเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของภาคอีสานที่ทางเถ้าแก่น้อยเนี่ยตั้งใจเลือกให้มามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นในนามของน้องอุ๋งอิ๋งรู้สึกยังไงบ้างที่เถ้าแก่น้อยเลือกเรา
ก็ดีใจค่ะ ขอบพระคุณเถ้าแก่น้อยด้วยนะคะ ที่เลือกลามาเป็น อีกส่วนหนึ่งของในเถ้าแก่น้อย จะบอกให้ว่าลากินซุมือจนตอนเนี่ยลาใส่สุดบ่ได้แล้วมันบวม
มันแซ่บหลายนะเออส่วนใหญ่หลากินกับอะไรคะลูก
อุ้ยลากิน
กินเปล่าๆเลยหรือว่า
ใช่กินได้หมด กินเล่นก็ได้ กินกับมาม่าก็ได้
อ่า
แต่ส่วนมากมันสิกินกับมาม่ามันก็เลยขึ้นอืดขึ้นบวมเลยตอนนี้
อ๋อ ไม่ก็อร่อยเพลินไงเกินห้ามใจนะคะสาหร่ายของเรา
อันนี้เราต้องโทษเถ้าแก่น้อยไหมเพราะว่า อันเพราะว่าเฮ็ดออกมาแม่นเฮ็ดออกมาเฮ็ดอันเฮ็ดออกมาแซ่บโพดหล่ะก็เลยกินหลายเทื่อนี่กินหลายแล้วสูตรมันก็เลยใส่บ่ได้แม่
ทำออกมาอร่อยเกิน คราวนี้ถ้าน้องอุ๋งอิงชอบพี่เบนจะแนะนำสูตรใหม่เพราะสูตรนี้เขาแบบโซเดียมต่ำมากกินไม่บวมกินไม่อ้วนเพราะเขาคือสูตรสูตรเกลือชมพู
ค่ะ ใช่
ซองสีชมพูไหนใครได้ไปบ้างคะใครได้ทานแล้วบ้างอร่อยปะคะแซ่บบ่ แซ่บซองนี้บอกอ้วนเด้อโซเดียมต่ำนะคะ
แต่ว่าจะบอกให้ว่ามีพ่อคนหนึ่งที่กินแล้วบวมเหมือนหนู
พ่อนะคนไหนคะ
พ่อนนท์ค่ะ
<laughs> พ่อแบบชอบนะชอบกินชอบหลายกินหลายนะคะอร่อยแซ่บไปด้วยกันวันนี้นะคะน้องอุ๋งอิงมาเยือนพิมายทั้งทีมาที่นี่กับฮกกี่ซุปเปอร์สโตร์ก็ถือว่าเป็นร้านค้าเป็นห้างชั้นนำของชาวอำเภอพิมายที่จัดจำหน่ายสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อกันดังนั้นก่อนที่เราจะไปสนุกสนานกับบทเพลงเพราะๆของน้องอุ๋งอิงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่ของเราได้ขึ้นสู่ด้านบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกแล้วก็ร่วมถ่ายภาพด้วยกันด้วยนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญทางด้านของผู้บริหารบริษัทเถ้าแก่น้อย
แมน
Food and Marketing จำกัดมหาชนคุณทิพยาระวีวงศ์ค่ะผู้จัดการฝ่ายขายธุรกิจ Traditional Trade บริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนนะคะรวมไปถึงขอเรียนเชิญคุณณัฐพงษ์ชาญอภิชัยกิจค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing นะคะจำกัดมหาชนหรือคุณเบิร์ตนั่นเองนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเรียนเชิญทางด้านของผู้บริหารนะคะ บริษัทฮอกกี้ซุปเปอร์มาร์ทจำกัดค่ะคุณเมธินีวิชาพินนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทฮอกกี้ซุปเปอร์มาร์ทจำกัดนะคะเรียนเชิญคุณเมย์ขึ้นสู่ด้านบนเวทีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในโอกาสนี้นะคะทางด้านของ